สดค่ะ ค่ะ ใส่ไปเลย พริกป่น โอ้โห สุดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ซุงค่ะ วันนี้ก็ เช้าเช้า ทำกับข้าวไว้ จะผัดน้ำพริก จะทำน้ำพริกค่ะ มะขามอ่อนค่ะ มะขามอ่อน เอาไปตำ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมค่ะ กะปิค่ะ กะปิ กะปิ น้ำปลาค่ะ น้ำปลา น้ำปลา แล้วก็พริกป่น พริกป่น โถ พริก อือหือ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ นิดนึงค่ะ แล้วก็ไปตำอันนี้ก่อน โอเคไป มาค่ะ เรามาตำทีละนิดก่อน มันจะได้ละเอียดง่ายค่ะ เดี๋ยวใส่เยอะไปเดี๋ยวไม่ละเอียดค่ะ สองรอบ สองรอบก็ได้ อีกครึ่งนึงค่อยตำ ปื๊ด ตำเลย ตำให้มันละเอียด แล้วก็ไปผัดใส่น้ำมันเยอะหน่อย ปื๊ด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 โอเคค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว เราก็ใส่กระเทียมที่เราตำไปลงไปเลย ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เวลาผัดจะได้ไม่ติดกระทะแล้วก็ไว้นานๆได้ด้วยค่ะ ถ้าไม่หมด เอาใส่กะปิลงไปด้วยค่ะ เอากระทะเบาใบเบาไฟเบาเบา อืม โอเค มา กระเทียมสุกแล้ว โอ้ย โอเคค่ะ กะปิสุกแล้วลืมบอกค่ะ ใส่กุ้งแห้งไปด้วยนะคะ กุ้งแห้งตำไว้ กะปิแล้วก็กุ้งแห้ง อืม กระเทียมหอมแล้ว โอเค เราก็มาใส่ที่เราตำไว้ มะขาม มะขามสดค่ะ เมื่อกี้ตำไว้มันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ก็เลยไปปั่นอีกรอบนึงค่ะ ใส่เครื่องปั่นไปเลย โอเค แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ เมื่อกี้วางกล้องไว้แป๊บนึงก่อน เพราะว่าถือกล้องไว้ข้างนึง แล้วก็มาผัดมันไม่สะดวกค่ะ ไม่มีขาตั้งกล้อง อ่ะ ปรุง ปรุงเลยค่ะ ปรุงเลยค่ะ โอ้โห โอเคค่ะ น้ำตาลค่ะ ใส่ไปเลย โอเค น้ำปลาค่ะ อืม โอเค ผงปรุงรสค่ะ โอเค โอ้หอมกะปิ หอมมากแล้วก็ใส่พริกป่นเลยค่ะ อ่ะใส่เลย พริกป่น โอ้โห สุดๆเลยค่ะ อือหือ โอ้โหเผ็ดเผ็ดเผ็ด โอเคค่ะสุกเรียบร้อยค่ะ หอมมาชิมดูค่ะ อืม อืมสุดๆอร่อยอร่อย เราเผ็ด ดูค่ะ น้ำพริก ผัดน้ำพริกมะขาม หอมกะปิกุ้งแห้ง อร่อยมากค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทานได้แล้วค่ะ เราก็มาตักใส่ไว้ในกระปุกเล็กๆเลยค่ะ กินวันเดียวไม่หมดเนาะ แล้วก็ตักใส่ไว้ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยจะได้ไว้นานๆค่ะ อืมหอม กะปิ กุ้งแห้ง เครื่องปรุงก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะคะมีแต่ผงปรุงรสน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็กุ้งแห้ง แล้วก็กะปิค่ะ เปรี้ยว หวานเข้มข้นค่ะรสชาติจะออก หอมมากค่ะ กินได้ได้กินได้หลายวันเลยค่ะแบบนี้กินกับ ผัดผักกะหล่ำหรือผักกาดขาวหรืออะไรก็ได้ น้ำพริก โอ้ยหอม อืม น้ำใหญ่ไป แล้วก็ฝามาปิดไว้เลย กินได้สองสามวันเรียบร้อยค่ะ